เตรียมพบกับงานมหกรรมครั้งยิ่งใหญ่ จัดแน่นเข้มข้นเพื่อนักลงทุน กับงาน YuanTA SMID Cap Day สิบเก้า บมจกับ Broker Number สิบเก้า หุ้นขนาดกลางและขนาดเล็กจะอยู่อย่างไรในภาวะโลกผันผวน พบกับบริษัทจดทะเบียนชั้นนำของไทยที่มากถึง สิบเก้า บริษัท บริษัทไพโอเนียร์มอเตอร์จำกัดมหาชน บริษัทเสริมสร้าง Power Corporation จำกัดมหาชน บริษัทแม็กกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทนวรัตน์พัฒนาการจำกัดมหาชน บริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชน บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชน บริษัท เอ เจ Plus จำกัดมหาชน บริษัทสยามเวลเนสกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทอามานะลีสซิ่งจำกัดมหาชน บริษัท Triple I Logistics จำกัดมหาชน บริษัทเบริลเอกพลัสจำกัดมหาชน บริษัทพริมามารีนจำกัดมหาชน บริษัท President Automobile Industry จำกัดมหาชน บริษัทฮิวแมนิก้าจำกัดมหาชน บริษัทบริทาเนียจำกัดมหาชน บริษัท ซี เอ็ม โอ จำกัดมหาชน บริษัทรอยัลพลัสจำกัดมหาชน บริษัทไทยรีประกันชีวิตจำกัดมหาชน และบริษัทบูติคคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน จัดแน่นจัดเต็มแบบเข้มข้นตลอด สอง วันเต็มเพื่อนักลงทุนของหยวนต้าโดยเฉพาะ ติดตามได้ทางหยวนต้า Facebook Fanpage และ YouTube จัดโดย YuantaResearch We Create for June.